อีกคู่หนึ่งครับไปกันที่สหรัฐอเมริกาอันนี้ก็เป็นอุ่นเครื่องนะครับรองแชมป์ของอังกฤษท็อตแนมฮอตสเปอร์เจอกับรองแชมป์จากอิตาลี คุณผู้ชมครับทางด้านของโรม่านะฮะหมาป่าอิตาลีมาในชุดนี้นี่ฮะได้จุดโทษนะครับเดินอย่างชิลฮะเดินอย่างชิล หนึ่งศูนย์ นะครับเปโรติครับตัวรุกอาร์เจนนะครับโรม่านำเข้าครึ่งหลังนะฮะเหลือยี่สิบนาทีก็ยังคงเป็นการเล่นแบบหมาป่าขย้ำไก่อยู่นะฮะ เซนกิส นี่แหละฮะกองหน้าวัยยี่สิบจากตุรกีนะครับ โอ้โห สองศูนย์ แล้วนะฮะแต่คุณผู้ชมครับก่อนจบเกมสามนาทีสามสิบวินะครับสเปอร์ยิงไปชนเสาแล้วก็เอาจนได้ครับแฮร์รี่วิงส์ครับกองกลางคนนี้อายุเพียงแค่ยี่สิบนะครับไล่มาหนึ่งประตูต่อสองเวลาเหลืออยู่นิดเดียวความพยายามอยู่ที่ไหนประตูอยู่ที่นั่นเอ้ย และนาทีสุดท้ายคุณผู้ชมครับสเปอร์โอกาสสุดท้ายลากเข้ามาเปิดเข้าจุดเสียววินเซนต์แจนเซนกองหน้าฮอลแลนด์ซัดเสียบเสาเข้าไปสองประตูต่อสองครับโอ้โหนี่ดราม่าจริงๆนะฮะดูครับมุมนี่แทบจะไม่มีเลยนะครับแต่หนึ่งนาทีต่อมากลับเป็นมาโกทุมมิเนโลครับกองหน้าสปาเกตตี้วัยเพียงสิบแปดชาร์จประตูชัยนะครับ ให้โรม่าชนะทางด้านของสเปอร์ไป สามสอง นี่แค่อุ่นเครื่องนะครับยังมันซะขนาดนี้สุดยอดจริงๆนะครับ ช่วงนี้อุ่นเครื่องนี่สนุกฮะเขาจะเอาทีมใหญ่ๆนะฮะมาชนกันนี่ฮะ